ทุ่งหญ้าสะวันนาเงียบผิดปกติ ลมพัดผ่านหญ้าสูงช้าๆ ฝุ่นลอยต่ำเหนือพื้นดิน
Yeah.
กลางพื้นที่โล่ง ควายป่าโตเต็มวัยยืนอยู่ลำพัง ร่างกายใหญ่ หนัก และแข็งแรง เขาทั้งสองข้างโค้งหนา ปลายแหลม ดวงตาจ้องตรงไปข้างหน้า ไม่กระพริบ ตรงกันข้ามคือฝูงสิงโต พวกมันยืนกระจายเป็นครึ่งวง ไม่มีใครพุ่ง ไม่มีใครคำรามเสียงดัง แม้แต่สิงโตตัวผู้จ่าฝูง แผงคอหนา แรงขับเต็มวัย ก็ยังยืนอยู่ด้านหลัง
So just like me,
นี่ไม่ใช่ภาพของการล่า แต่มันคือภาพของการประเมินความเสี่ยง สิงโตทุกตัวรู้ดี ควายป่าโตเต็มวัยที่ยืนมั่นคง ไม่ใช่เหยื่อที่ปลอดภัย การโจมตีพลาดเพียงครั้งเดียว เขาคู่นั้นสามารถแทงทะลุซี่โครง หรือบดขยี้ขาหลังให้พิการได้ สิงโตตัวหนึ่งก้าวออกมา แล้วหยุด มันเอียงหัว ถอยกลับไปสองก้าว อีกตัวอ้อมไปด้านข้าง แต่ควายก็หมุนตัวตาม ไม่เปิดช่อง ไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว มันไม่วิ่ง เพราะมันรู้ว่าการยืนคือการควบคุมสถานการณ์ เวลาผ่านไปเป็นนาที สิงโตเริ่มเก้เก้กังกัง หางสะบัด หูพับลง นี่คือสัญญาณของความลังเล ไม่ใช่ความมั่นใจ จ่าฝูงสิงโตขยับเข้ามาใกล้ มันจ้องตาควาย ทั้งสองฝ่ายนิ่ง ราวกับเวลาเดินช้าลง จ่าฝูงรู้ดี ถ้าพุ่งเข้าไปตอนนี้ มันอาจเป็นตัวแรกที่โดนแทง และฝูงสิงโตไม่ยอมเสียผู้นำเพื่อเหยื่อที่ยังไม่อ่อนแรง ควายก้าวเท้าไปข้างหน้าเพียงก้าวเดียว พื้นสั่นเล็กน้อย ฝุ่นลอยขึ้น แค่นั้นก็พอ สิงโตตัวเมียถอยก่อน หนึ่งตัว แล้วอีกตัว จ่าฝูงหันหัวออกด้านข้าง ส่งสัญญาณเงียบๆ การล่ายุติลง ไม่มีการไล่ ไม่มีการต่อสู้ มีแต่การยอมรับว่า วันนี้ไม่คุ้ม ฝูงสิงโตค่อยๆ เดินถอยห่าง ไม่หันหลังให้ แต่ก็ไม่กล้าเข้าใกล้อีก ควายยังยืนอยู่ที่เดิม หายใจแรง แต่ไม่ล้ม มันไม่ได้วิ่งไล่ เพราะชัยชนะของมันคือการยืนอยู่ได้ ในธรรมชาติ ผู้ชนะไม่จำเป็นต้องฆ่า บางครั้งแค่ทำให้ศัตรูไม่กล้าเสี่ยงก็เพียงพอแล้ว และในวันนี้ ควายป่าโตเต็มวัย คือผู้ชนะอย่างแท้จริง
Yeah, the big male's walking off. Yeah.